สวัสดีค่ะ มาพบกับ Tim 99 Channel นะคะ วันนี้ Tim เก้าสิบเก้า Channel จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาไหว้พระขอพรที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเทพประทานพร พระเจ้าทันใจองค์ที่ร้อยเก้านะคะ
กำลังทำนั่นนั่นนั่น
ตอนนั้นเรามาแถวนี้รถจอดเต็มหมดเลยเนาะ
อ๋อตั้งไง หรือนะคะ เรามาไหว้ขอพรพ่อปู่เวียงด้วงก่อนนะคะ
ค่ะ
นะพี่พรเรามาไหว้พระขอพรก่อน อันนี้ต้องด่านอันนั้นปู่ของแม่ย่า
ตรงนี้ก็เลย
โอเค เดี๋ยวเรามาไหว้ไปไหว้ขอพรก่อนนะคะ
ไม่ลำบาก
สนุกออกเนาะ
ไม่ลำบากค่ะ
เที่ยวนั้นเที่ยวนี้ถ่ายรูปไปเรื่อยเปื่อย
อืม เหมือนกันกำลังสร้างเลย พญานาคเต็ม เอ๊ะ
เออ
จะไปไหนต่อ
ขึ้นบนเลยจ้ะ
เดิน
เดิน
เดินขึ้นเลย
เดินขึ้นบนเนาะ อุ้ยทำไมมันใกล้ยังเลยอ่ะ
ใกล้นะตอนนั้นเรามาทำไมดูไกลไกลนะ
ใกล้อ่ะ ไกลแล้วก็
ค่ะเพราะว่ายังไม่ชำนาญไง
อืม
อาจจะไม่ชินทาง
แล้วก็เนินก็สูงสูงอะตอนนั้นนะเออ
อืม อืม
ทำไมนี่เนินก็ไม่สูง <laughs> มันก็มีที่จอด
ค่ะ
ปัดมาเข้าเฟรม
อืม
ว่านะนี่นะ ถือกล้องมันต้องถือประมาณนี้ใช่ไหม
ตอนนั้นปัดก็ได้มาด้วยกันอยู่เนาะ
ค่ะน่ะพญานาคเสร็จแล้วนี่ไงบัตรเห็นชัดเมื่อกี้เนี่ย
อืม นั่นน่ะ ที่เราเอาน้ำเออ
นี่สร้างสวยนะ
สาธุค่ะ
ตาดีขนาดเลยอะปัด
ค่ะบัตรเห็นชัดที่สังเกต ต้องมีที่สังเกตโอ้โหสูงมากเลยนะเนี่ยเห็นชัดเลยอ่ะ
สูงนะเนี่ยไม่ขึ้นนะน่ะ จริงรถมาจอดนี่ได้นะ
ถ้าหนูขึ้นเนินไม่ได้ไง
โอ้ยแต่มันก็สูงเนาะใช่ใช่
ตอนนั้นน่ะมีน้ำอ่ะติ๋มน่ะบังคับให้พี่ขึ้นชันจ๊ะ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 
นะคะ เราก็มาถึงจุด
มันสุดท้ายก็ขึ้น
จุด จุดไม้แล้วนะคะที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรม
โอ้ต้นไม้
เทพประทานพรพระเจ้าทันใจองค์ที่ร้อยเก้านะคะ ที่อยู่อยู่ที่ตำบลน้ำแพร่นะคะอำเภอหางดงนะคะ
ต้นไม้งามเลย ร่มรื่นเลย
อืมตอนนั้นเรามาที่เปิ้ลเอาฉัตรเนาะ
อ่านั่น
ใช่
อ่าเอาฉัตรขึ้น
หักหักขึ้นนะ
มองเหมือนสูงก็ไม่สูงต่ำก็ไม่ต่ำ
ใช่ใช่มันเป็นเนิน
เออ พญานาคพญานาคเห็นไหม
จะบอกแล้วว่าพญานาคเสร็จแล้วสวยมาก
สวย
อ๋อ
เห็นแล้ว
องค์สีเขียวเลยเนาะสวยดี
พี่พี่เจ้าอันปั้นสร้างอันแม่ย่าใหม่อยู่ตรงไหนอ่ะที่จะเอาเหรียญมาร่วมบุญอ่ะร่วมสร้างเกล็ดอ่ะ อยู่ข้างล่างใช่ไหมคะโอเคค่ะ
อ๋อข้างล่างโน้นเดี๋ยวเราเดินไปไหว้ก่อน
อันนี้มาหลายครั้งแล้วเนี่ย
จ้า
แล้วเมื่อไรจะเปิดเปิ้ลในบุญเยอะโอ้ยมาทีไรจะได้โชคตลอดเลยนะ
ได้บุญเยอะๆนะมาขนาดนี้ ชอบตลอด
ใช่มาร่วมบุญได้โชคตลอดจริงๆอันนี้เชื่อ
เชื่อไง
เชื่อ นี่นะคะชมบรรยากาศที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเทพประทานพรนะคะ ของของที่อันของคุณอิมอาชิตะนะคะ
ยังเข้าไม่ได้
อิมอาชิตะเนาะ ค่ะ
มาเจ้าค่ะ
นี่ค่ะเรามาถึงที่แล้วนะคะอันนี้ก็เป็นครั้งที่เท่าไหร่นะพี่ปัด
โอ้โห
จำได้ไหม เรามาหลายครั้งแล้วนะ
มา สี่ห้าครั้งแล้ว
มันก็สร้างใหม่ใช่ไหมเนี่ยตรงนี้แบบ
สวัสดีค่ะ
เออเหมือนเดิม นี่นะคะเรามาถึงที่แล้วนะคะ
สวย สวยเลย
สวยงามมากนะคะ
สวยเลยอ่ะ
นี่นะคะมาถึงที่แล้วนะคะ
สมดังใจ
สวยงามมากเลย
สาธุ
ที่เคยติ๋มกับเก้าสิบเก้า Channel เคยกับเพื่อนคณะกัลยาณมิตรทุก เคยมาร่วมสร้างนะคะสร้างอะไร นี่นะเคยมาร่วมสร้าง มาร่วมบุญเนาะสร้างปู่ศรีโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ
ตั้งแต่
อยู่ตรงนี้นะคะ
เป็นปู
ตั้งแต่เริ่มสร้างตั้งแต่เป็นปูนนะคะ
ตอนนี้เสร็จเสร็จสวยงาม
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาย้อนย้อนรอยบุญอีกครั้งนะพี่พรเนาะ ค่ะ
สวยเนาะ
โอเค สวัสดีค่ะมาพบกับติ๋มเก้าสิบเก้า Channel เช่นเคยนะคะวันนี้ติ๋มเก้าสิบเก้า Channel จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาชมไหว้พระขอพรที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเทพประทานพร พระเจ้าทันใจองค์ที่ร้อยเก้านะคะที่ตำบลน้ำแพร่นะคะอำเภอหางดงนะคะจังหวัดเชียงใหม่นะคะ พญานาคราชตรงนั้นปู่ศรีโธแม่ย่าศรีปทุมมาติ๋มเก้า ติ๋มเก้าสิบเก้า Channel ก็เคยพามาร่วมบุญร่วมสร้างนะคะ สร้างปู่ศรีโธวันนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ องค์สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระขอพรกันเลยนะคะทุกท่าน ค่ะ โอเค
พี่ไม่พูดนะ
เข้า นี่นะคะ พี่ปาดมาเร็ว ถ่ายมันต้องอย่างนั้นอ่ะมันไม่ค่อยเห็นหน้า ถือยังไงนะ
เราได้มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
นี่นะคะเอาพี่พูดนะ
ค่ะ สาธุสาธุ
ค่ะเดี๋ยวเราไปขอพรกันเลยค่ะ
ค่ะ
ไปพี่พร อันนี้ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ พี่พรไปก่อนเลยก็ได้
ตอนนี้มาเสร็จสมบูรณ์แล้ว
นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นองค์ใหญ่ที่จะเป็น นี่ครับเจ้าทันใจนะคะ องค์สีเขียวนะคะอยู่ตรงกลางค่ะแล้วก็มี ปู่ศรีโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ ซ้ายขวานะคะนี่เสร็จเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วสวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเรามาไหว้ขอพรกันเลยค่ะ
อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมหาจากเงินโอมหาจากทองมันก็ย้อนมาเป็นคาถาว่าโพคังโพคังหมอทองกองเท่าวัดนี้นะมหาเจจาทรัพย์นั่งนับรังเสริมนั่งกองมะมะมาโอมหาจากเงินโอมหาจาทองเป็นก้อนย้อนมาเป็นคาถาว่าโพคังน้ำมันโพคังน้ำหมอทองกองเท่าวัดนี้นะมหาเจจาทรัพย์นั่งนับได้สามหมื่นล้านกองมะมามะมาโอมหาจากเงินโอมหาจาทองเป็นกองเป็นย้อนย้อนมาเป็นคาถาว่าโพคังน้ำโมทองเงินโพโพคังน้ำโมทองกองเท่าวัดเนนะมาเจจาเจจาระทรัพย์นั่งนับได้สามหมื่นล้านกองมะมามาปุมามาสาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดขอบารมีขององค์เทพดาทรายบารมีองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอบารมีของพระพุทธธรรมบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณมีรำดาครูบาบารมีของปู่ศรีโธมายาศรีปฐมาองค์พญานาคทุกๆคนเปิดทิศเปิดทางเปิดเปิดดวงเปิดทองลูกลูกข้าเจ้าและครอบครัวเกิดเรื่องข้าจะมาดามีร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุ มหาทองทองเก้าวัฒนะมหาเทวาสัพพะนะสัมมามานาสาธุสาธุพุทธะปัสสะขอพระเจ้าทันใจ ขอพระปู่หลุดพ้นนี้บารมีไข่มุกมีเรื่องร้อยไม่ดำไหลเขียวพุทโธเมตตาเปิดประตูทรัพย์เปิดประตูเงินประตูทองเปิดประตูโชคลาภที่พระเจ้าประภาทานทานพระท่านพระบารมีพระท่านที่มาจิตสัพพะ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  กายะวาจาหังภาวนาคาทุปติสีเตปตมิตุติยัมปิกายะวาจาทุปติสีปตมิตติยัมปิกายะวาจาวิตังหังภาวนาคาทุปติสีเตยโสมิยมิสีตันติยนังกรคันนกรตังกายะวาจาหังภาวนากินาภาวนากินิสีปตมาวิสุทเทวาปุสมิทุติยัมปินากินาภาวนานาพยานาคีสีปตมาวิสุทเทวาปุสมิตติยัมปินาพยานาคีสีปตมาวิสุทเทวาปุสมิอันติยนังกรคันนิตังนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหังตัมสะภะคะวะโตอะระหังสัมมาสัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธเมนะโถธัมโมเมสัพพะตังตัสสะทิระตนะตังพุทธเมพุทโธเมนะโถธัมโมสังโฆเมสังฆังพุทธตังโสเมพุทโธเมนะโถธัมโมเมสังโฆเมนะโถตังพุทธังพุทโธเมสังโฆเมสนะตังอมุหะปนานาคีนาคะอหะโตลาภะสุขังโภคะนาตังหยมะอมุหะนาตังพุทธนาคะนางกานังคีนาคะลาภะภะนานาตังอมุหัง อมุหังปะปะนาคะละนาพยานาคีนาคะลาภะลาภะโภคะภะ ที่มาปัสสะนังธรรมยะสาธุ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 กุศลสาธุสาธุสาธุต่อมา บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้ทำ ขอนำบุญกุศลของตลอดไปสุโธมยาที่อาตมาขอนำถวายแต่พระยานาคเจ้าอาตุมาสีพระเจ้ามหาคำธรรมเป็นที่สี่มาเทพธิดาองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี้เป็นเรื่องมันร่วมอนุโมทนาบุญบุญกุศลที่ข้าพเจ้าที่ข้าให้สะสมมาครั้งนี้ทางนั้นทำให้เป็นทางทางนี้อนุโมทนาบุญด้วยข้าพเจ้าทำได้จะไม่เปิดทุกเปิดทางเปิดทางแสงสว่างให้ข้าพเจ้าบารมีเป็นไปในสถานที่มีอาสาสติมีมีธรรมะธรรมะคาถาสิ่งที่ดีที่นำกับเป็นเปิดทรัพย์สว่างทองเรื่องมาธรรมะสัพพะขอที่นี้มีทองเรื่องมาธรรมะกรณีอะไร เปิดทางทรัพย์เงินที่มาเครื่องต่อสาธุ เงินทองไปแจ้งแต่ที่ขอให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงไปทางที่ก็แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงทางที่ ทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ไปอยู่ที่ใดก็ขอให้เจ้าส่งเงิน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 ที่ที่ที่เกิดมาครั้งทั้งหลายในทางนี้ก็สาธุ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 ขอความบารมีของปู่สุโธมยาที่ปฏิมาพระพระพญานาคทุกทุกจงเปิดทรัพย์สมบัติเปิดประตูเงินประตูทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีให้ข้าพเจ้าสมบารมีสมสถานที่สาธุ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 นี้ผลสำเร็จทางใดก็มีประโยชน์สาธุสาธุบารมีข้าพเจ้าจะเปิดที่ทางความรู้สำเร็จทุกเถิด
เป็นก้อนย้อนมา มามะมา
นี่นะคะ ติ๋มก็มาถึงจุดมุ่งหมายแล้วนะคะ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเทพประทานพร พระเจ้าทันใจองค์ที่ร้อยเก้าที่ตำบลน้ำแพร่นะคะ ตำบลน้ำแพร่อำเภอเมืองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ นี่นะคะ องค์พระปู่ศรีโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ นี่ก็จะเป็น นี่ค่ะพ่อปู่ศรีโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ ด้านซ้ายด้านขวานะคะจะเป็นอย่างเดียวกันนะคะ มีสีเขียวแล้วด้านบนนั้น และด้านบนนั้นจะเป็นพระเจ้าทันใจองค์ที่ร้อยเก้านะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ เป็นปู่ศรีโธแม่ย่าศรีปทุมมาเก้าเศียรนะคะ องค์สีเขียวอยู่ตรงกลางน่าจะเป็นพระเจ้าทันใจองค์ที่ร้อยเก้านะคะ และขวามือนี้ก็จะเป็นปู่ศรีโธแม่ย่าศรีปทุมมาเช่นกัน จะเป็นรอบๆนะคะ เดี๋ยวเราด้านนู้นก็จะเป็นองค์พระพรหมพี่พรปะเราไปไหว้ขอพร
ลงมาข้างล่างเหรอ
เดี๋ยวเขาก็ไม่เข้าใช่ปะ
ตรงนี้หมดแล้วอ่ะ
ตรงนี้ไม่เข้าใช่ไหม
จ้ะ ตรงนี้ไม่เปิด
ไม่เปิดเนาะ
ไม่เปิด
เนี่ยค่ะชมรอบๆนะคะนี่จะเป็น องค์พระพรหมนะด้านนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคะพี่ปัด
อันนี้เป็นสำนักปฏิบัติ ธรรมเทพประทานพร
นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นพระพรหมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวก่อน อันนี้ก็กำลังสร้างนะคะ กำลังสร้างพญานาคสามเศียรนะคะ ตรงกลางนี่ก็จะเป็นพระแม่ธรณีนะคะ นี่กำลัง นี่ค่ะ
ไหนรูปเหรอมีป่ะ
รูปมันเหรอ
เออเอาไหมเอามาเอาไหม
เนี่ยต้องต้อง มา
ฮะ
อ่าเอาเลย
อ้าวบังกล้อง
ไหนเหรอ
เอาเลย
สาธุว่าสา
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาเลยหนึ่งสองสาม
สาธุค่ะ
แหวน
อย่างนี้เหรอ
โอเค
อ๋อเหรอ อ้าวทำไมมันไม่
ใช่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวถอดแหวนก่อนแป๊บ แล้วติดแหวน พรจ้า
ได้แล้ว
จ้า
ได้แล้ว เอาให้ดังเลยนะ
สาธุค่ะมีมีดังขึ้นขึ้นขึ้นหน่อย ขึ้นขึ้นขึ้นหน่อย ดังขึ้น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  นี่ไงมีที่ตีของ
ฮะ
มีมุยด้วย
เอามา
อ๋อมุยเหรอ เพิ่งเห็นเหรอมุย
มามุย
สุย
สาธุค่ะ
สุยจนสาธุสุยเอา
สาธุ
เอาก่อนเลยนะทำคลิปนะเอาเลยเอาเลย
พี่พรแล้วพี่พร
โอ้ โอเค โอเค มามั่ง สาธุขอบุญกุศลถวายสิ่งของถวายแด่พระพุทธ
สาธุค่ะ
พระพุทธธรรมพระสงฆ์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ถ้าตีแล้วเราจะรู้สึกดี
พระเจ้าทันใจองค์พระเจ้าบุตรธรรมญาติที่ธรรมพญานาคที่สุด
ประกาศ เดี๋ยวประกาศให้
เอาไหม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รู้ว่าเรามาถึงแล้วค่ะ
นะ
นะ อ้าวอันนี้ยังไม่ได้เปิด เปิดแสงเสร็จแล้วเหรอ
นะคะเราตีของถวายเสร็จแล้วเราก็
ร้อนไง
ตีละครั้ง
มา ตีให้หน่อย
เอาจะเอาเข้าเข้านี่ไหมมามา
ไม่รู้อะเข้าเข้าไม่รู้อะ
มา เอา แป๊บ โอเค
เอาแล้วนะเธอ
โอเค
ค่ะ
ไปละ
เร็วไป
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ โอเค มาต่อค่ะต่อ
ตัดมาทางนี้ให้นะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะได้ยอดไหมกลัวเอาขึ้นก็ได้ขอให้ได้ยอดด้วย
ไหนรูปไหน กล้องนะ เดี๋ยวกันนะแป๊บนึง
โอเคปล่อยปล่อยเลยนะคะเห็นนี่เลย
มันก็เลยมืดมืด
จะไปทำหน้าปก
เออตรงนี้สวยอยู่นะ
เออเดี๋ยวก่อนนะ ต้องงัดขึ้นนะ
ไม้ยาวพี่ยายาวขึ้นไม่ได้
เอาเอาของใครสวยก็ไปเลือกเอาก็
มันมีตัวล็อกอ่ะมีตัวล็อก
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะตอนนั้นมายังเป็นโครงเหล็กโครงปูนอยู่เลย
ใช่
ใช่
อ่ะอืม
อันนี้เปิดไว้เหรอ
เปิดไว้
อืม
ไม่ใช่พอดีว่าต้องจัด อ่ะ
โอเคไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะ คือว่าถ้าเอานอนลงเนี่ยจะได้ภาพ ไม่หมด
เดี๋ยวจะตัดมันต้องงัดมันต้อง
เอาใหม่ ตัด
อันนี้ตรงนี้งัดขึ้นก่อนไม่งั้นมันไม่ลง มันต้องงัดมันล็อก
อันนี้ไม่ได้เอายาพ่นมาไม่เป็นไร
เหนื่อยเหรอ อืมล็อกก่อนล็อกเลย
ไม่ใช่เราต้องปิดก่อนสิ เปิดไปซะเยอะ แล้วก็จะงัดขึ้น
ไม่ ค่ะไป
มีทางเนี้ย
เดี๋ยวไปไหว้ที่แม่กวนอิมเขาไม่เข้าเหรอ
อืม เขากั้นไว้ แล้วก็ว่าเมื่อตอนเดินมาแล้วมอง ไปลง
นะคะ แล้วเราก็ได้มาสมใจ อันนี้ก็จะเป็นพระแม่กวนอิมนะคะเขาไม่เข้าใช่ไหมพี่ เหรอ
เขากั้นข้างหน้าไว้อะ
อ๋อ
สวยดี
ตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็นต้นต้น ที่เรามาดูเนาะ
ใช่จอมปลวกไปไหนนี่ไงจอมปลวก
โอ้นี่จอมปลวกยังอยู่
จอมปลวกยังอยู่
นี่นะคะ อันนี้จอมเมื่อก่อนเคยมา
<laughs> สาธุ
นี่จอมปลวกขึ้นเองนะ
คราวก่อนเห็นเลขด้วยคราวก่อนเนี้ย
ใช่ ขอเลขไหม
ขึ้นมา คราวก่อนเนี้ย
นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นจอมปลวกขึ้นเองในตัวธรรมชาตินะคะ
คน ไม่ได้ซื้อ
อันนี้ก็เรียกว่าเหมือนกับน้ำลายหรืออะไรใช่ไหมพญานาคอันนี้เด็กความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะมีความความเชื่อส่วนตัวเนาะ
อืม
ข้างในนู่น
อันนี้เหมือนกับเขาว่าน้ำลายหรืออะไรนะพี่ เนี่ย
อืม
ตรงขาวๆนี่นะคะจอมปลวกอันนี้ขึ้นเองธรรมชาติ
อืม
เออใช่ตอนนั้นเรามาก็ยังเห็นอยู่
ธรรมชาติ
ใช่
เนี่ยเนาะ
ยังอยู่
อืม
อ้าวมีตัวเลขมั้ยเนี่ย
ยังอยู่
อืม
ยังอยู่เห็น
นะคะเดี๋ยวเราลงไปไหว้ ไปสร้าง
ทางเนี้ยสวยมาก
ไปพี่ปัดไปพี่พรไป
ถ่ายทางสวย
โอ้
ถ่ายบันไดสวยดีเอ้
นี่ บันไดลงเนี่ย
นะ <laughs> สวยสวย
เดี๋ยวเราเราเราก็จะลงไปไหว้ ไปร่วมอะไรนะเอาเงินไปร่วมสร้างเกล็ดพญานาคราชเนาะ
ค่ะ เกศพญานาค
แม่ย่านาคีเนาะ
ค่ะ
อันนี้เปิ้นปิดแล้วเนี่ย
จะร่วม สาธุค่ะ
สาธุไม่ได้ปิดนะ แม่ย่าอยู่ตรงนี้
ตรงนี้
แม่ย่าเจ้าขาแม่ย่าพันปี
สา ธุ สาธุค่ะแม่ย่า
ขออนุญาตแม่ย่านี่เจ้าขาวันนี้เรามาไหว้ขอพรนะคะขอพรแม่ย่าพันปีแม่ย่าธานีนะคะ
แม่ย่าทำ
เดี๋ยวเราไปไหว้สักการะแม่ย่าธานีกันนะคะ เราจะมานี่ค่ะจาก จากไหว้พระปู่ศรีโธพระเจ้าทันใจเสร็จแล้วเราก็ เดินลงมานะคะ เราจะไปไหว้แม่ย่า ธานี ต่อไป
ต้องเอาไม้เท้ามาด้วย
อากาศก็
ร่มรื่น
อากาศ